วิธีการหล่อ แม่พิมพ์กระถางรุ่น ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็รุ่น สามสิบ เซนนะครับ อ่ารุ่น ยี่สิบห้า เซนนะครับ หกเหลี่ยมนะครับ ตัว ปากแม่พิมพ์นะครับ มันจะรูแคบนะครับ จะทำให้เทปูนยากมากนะครับ จะเป็นปัญหาแล้วก็รุ่น สามสิบ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะค่อนข้างแคบเหมือนกันนะครับ วิธีการก็คือ นะครับ เรายังไม่ประกอบแม่พิมพ์ ในนะครับ ประกอบพิมพ์นอกลักษณะแบบนี้เรียบร้อยเสร็จนะครับ ทาน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ ผสมปูน ตักปูนเทลงไปเลยนะครับ กระบวยรุ่นนี้ก็ สามกระบวยครึ่ง ประมาณสามกระบวยครึ่งนะครับ ถ้าอันนี้หกเหลี่ยมสามสิบเซนนะครับ ถ้าเป็นยี่สิบห้าเซนก็ประมาณ สามกระบวยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ กดลง อ่าโอเค เอามือกดลงตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อก หู แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็ ล็อก นี่เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ ใส่ลวดนะครับ ใส่ลวดก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ถ้ามัน ไม่เต็มนะครับ เหลืออยู่นิดเดียว เราก็หยอดลงเพิ่มได้นะครับ มันก็จะไม่ทำให้เราเสียเวลามากนะครับ เพราะถ้า เราหยอดทั้งหมดนะครับ มันจะใช้เวลานานมากนะครับสำหรับ แม่พิมพ์สองรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ เคาะ มันเหลือนิดหน่อยนะครับเราก็หยอดปูนเพิ่มนะครับ เมื่อกี้สี่กระบวยก็น่า อาจจะพอดีเต็มนะครับ ก่อนเราล็อกเรากดดู ถ้า ปูนมันไหลขึ้นมาล้นเราก็ตักออกได้นะครับหรือว่าถ้ามันเหลืออยู่ยังไม่พอก็ สามารถตักเพิ่มแล้วค่อยกดล็อกก็ได้นะครับ ก็จะง่ายนะครับ โอเคครับ นะครับแล้วก็ใช้ อ่าอิฐหรือว่าถุงทรายก็ได้นะครับกดลงไปนะครับ ก็จะทำให้ งานเนียนขึ้นนะครับ อันนี้ รุ่นสามสิบเอ็ดเซนนะครับ ก็ ขี้เกียจเทเหมือนกันนะครับ เทลงไปเลยนะครับตักลงไปเลย ใส่ลวดรองก้นสักหน่อย อันนี้ปากกว้างหน่อย สามกี่กระบวยแล้วเนี่ย รุ่นนี้ก็ ถ้ายังเห็นว่ามันยังไม่พอดีนะครับ เราก็ ตักเพิ่มได้นะครับใส่ปูนเพิ่ม เข้าไปนะครับเราค่อยล็อกทีเดียว ก็ได้นะครับ ถ้ามันเยอะมันเกินก็ ตักออกนะครับ ตัวล็อกเอาไปไว้ไหน
อยู่กับมือเจ้า
พยายามกดตรง ก้นแม่พิมพ์นะครับอย่ากดตรง หูมันนะครับเพราะว่ามัน จะอาจทำให้หักได้นะครับ อืม พอดีเลยนะครับ สี่กระบวยกว่า เวลาใส่ลวดถ้าจะให้ดีก็ ถัก นะครับ ถักเหมือนตะแกรงไวเมด ยิ่งดีนะครับ แต่ผม เสียเวลานะครับผมก็เลย เสียบเอาอย่างนี้เอานะครับ พูดง่ายๆว่าขี้เกียจนะครับ แต่ว่าข้อเสียทำแบบนี้คือ อ่าลวดอาจจะโผล่ได้นะครับ เราต้องคอย เช็คดู ฮะโอ้ ยกคนเดียวแล้วบ่หาม โอเค เรียบร้อยครับ แค่นี้จบง่ายๆนะครับ สำหรับวิธีการ เท แกะออกไหม โอ้บักกัน เท อ่า กระถาง รุ่นแม่พิมพ์หกเหลี่ยมยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนนะครับ หรือรุ่นที่ปากแคบๆนะครับทุกรุ่นนะครับใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับ อ่าไม่ต้องมาเสียเวลากรอก ทีละ นิดทีละนิดนะครับพอเราตักปูนใส่แล้วก็กดแม่พิมพ์ลงแล้วก็ ล็อกแล้วก็เคาะ นะครับสำหรับแม่พิมพ์ ทุกรุ่นนะครับที่ปากแคบๆนะครับก็ใช้วิธีการนี้เลยนะครับ เทปูนลงแล้วก็กดแม่พิมพ์ลงแล้วก็ใส่ตัวล็อกแล้วก็เคาะ นะครับแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับไม่ต้องมาเสียเวลา อะไร นี่เหรอ
เอาหินใส่
ก็เว้าก็ได้หรอกเฮ้ย นะครับ
ทำไมมันหนุนฝั่งสูงไม่เข้าใจ
มันจะสูงที่ไหนล่ะ
นั่นแหละ ก็ฝั่งนี้มันสูงไงมันหนุนฝั่งสูงไง
อะไรวะ
ไม่จะหนุนฝั่งสูงสุด
เสร็จเรียบร้อย จบ